One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ค่าไฟฟรีมาแล้วจ้า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า หนึ่ง ค่าไฟฟรีสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ ประเภทที่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวง และประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือน เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สอง ขยายระยะเวลาการชำระไฟฟ้า ประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ โดยไม่มีเบี้ยปรับ ประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวง และประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือน ของแต่ละรอบบิล สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม
I guess our hearts cannot lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No.